พี่น้องและป้องปายสวัสดีทุกคนทุกท่าน สบายดีพี่น้อง ทีมงานเกี่ยวข้าวนาเจ๊สายแดก หากะ สิบเอ็ดโมง สิบหกนาทีสิแล้วล่ะพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นบ้านนาโมงพี่น้อง ทางอัน ทางใช้เครื่องตัดหญ้า ใส่เสื้อสีเหลืองเลยวะ เออ เออ เมียใหญ่ผัวเอื้อย กูหลงคน เขาเขาก็บ่ได้เกี่ยวห่างก็ได้เขาก็ได้สามผัวเมียเขานะ อืม ฮะ สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เหลือนาไร่เดียว อีจ่อยไสวะ เอาอีจ่อยอยู่หั้น จะเสร็จแล้วทุกคน เหลือนาไร่เดียว นี่ก็จะเป็นบ้านนาโมงพี่น้อง ไปอีกัน บ้านนาโมง สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาที น้องโพสีกำลังเดินมา อีสีทำไมมึงเอาฟันมาก่อนเวลามึงเดินน่ะ เส อืมแล้วเลยเฮ็ดแล้วมึงสิอิหยังกูล่างหืออีสายแดกนี่มันมานเนาะมันนี่ให้คนมาเกี่ยวแต่รอบเช้าเอาอีเอื้อยอยู่ไหนอ่ะอืมน่าสู้แล้วแล้วบ่สู้เขาก็ได้เงินร้อยเดียวเท่านั้นแล้วเขาก็ได้เงินร้อยเดียวเท่านั้นแหละนี่เนาะ
เออพ่อจ้างเยอะหัก
เกี่ยวแล้วก็จบเลย
หากบ่มีเงินจ้าง
ปกติมันยากนะเฮ็ดกิบกับข้าว
สู้ไปอยากได้สองร้อยนะไปลงหน้ากูต่อเด้อเออ
โอ้ยข้าวเจ้าต้มมันบ่ได้สุกแต่เฮ้ย
เฮ้ย
จอกได้สิ
เอ็งสงสารเขา <laughs> ตั้งใจมาอยากได้สองร้อยเอาลีได้พี่น้องตั้งใจอยากได้สองร้อยพอแล้วแล้ว
เราไปใส่แอปปากเวอร์เลยเมียเมียว่าให้เมียว่าให้จูบแล้วบาดนี้
นี่ได้สงสารเขาเขาเฮานะยังบ่ทันสุกคักดอกแต่ว่าข้าวนะยังบ่ทันสุกคักแต่ว่าไก่กินกินโพดกินโพไก่นั่นรำคาญมัน
เขาเลยเห็นปากกระจับแล้วก็ไปเห็นตั้งลม
เอายังไงอ่ะ
เขาเลยเห็นตั้งลมเขาเลยเห็นตั้ง
มันจะคนบอก
เสาหาคนทั้งสิ้นคนงานน่ะผู้เกี่ยวน่ะผู้ไรน่ะ
เออคนกูก็บ่ได้หลายเนาะ
คนใช้หลายเบิดมาแห้งคน
ว่าคนกูกับอีแม่ผัว
ผู้ไล่เบิดแล้ว
ก็นั่นแหละหมายถึงคันแม่นไปกะ
ไปใส่
คันแม่นไปเกี่ยวข้าวกูนะวะอีแม่ผัว
ตกลงเสียไปหน้า
ผัว
เฮ้ยไปเกี่ยวหน้าโต๊ะต้องไหลเองต้องรอดเองไปเกี่ยว
มอข้าวเจ้าหั่นเด้
จ้ามันหัวตูมใหญ่เฮ้ยเธอสิตามมาหุงวะนั่นน่ะ
มื้อนี้นะ มื้อนี้นะวันรวมดาราเลยนะ
น้ำเด้อ
น้องสี สี เอฟ ซี บอกว่ามึงน่ะป้าผัวบ่ได้ดอก
เอ๊ะปลาได้อยู่ กูเบิ่งมึงกูว่าปลาบ่ได้กูก็ได้มัน
เอฟ ซี บอกว่าน้องโพสีน่ะเลิกกับผัวไม่ได้หรอกค่ะ ก็เหมือนกับอีแม่สอนนั่นแหละ สตอพูดไปงานๆ อืม โอ้ โอ้ อะไรได้ น่ะเขาอุตส่าห์มาแบบวางอยากได้ซองลอยเนาะ มาหัวเขาพะแล้วละสู้ สร้างน้อย สับปะเก่งก็เราก็เดียแท้บ้อง อีจอย สภาพอีจอยอู้ยอีคอลลาเจนมึงเอ๋ย อีคอลลาเจนมึง อืม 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 ลืมไปนะ วันศีล ลืมไปวันศีลพี่น้อง ลงค่ะลงมาดข่าวต่อบ่ สูไปนั่งก้อนกันยังอยู่นะหันนะสู สูไปนั่งก้อนกันยังอยู่นะหัน แม่กูได้บาทนี้ แม่กูเด้ โอ้ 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 มึงยังสบายดีอยู่บ่ น้องคนโตน
สวัสดีพี่น้อง
น้องล่างพัวยายสอน ก็คือกันกับอีโพสี สิปากันอยู่คู่มือ <laughs> สี แม่มึงน่ะสิปากันกับผัวอยู่คู่มือ
เราก็ยังว่าเมื่อน่ะก็ได้
ฮะ
ออกไปโอ้ยเราอะ ข้าวหนึ่ง หนึ่งโทรหา
เป็นตาสั่ง
ข้าวหนึ่งมาโทรหาผัว
มื้อนั้นได้ ความตอแหล
ผัวบอกหลับ
สมน้ำหน้าเพิ่นแน่ กูน่ะว่าก็ได้ว่าพิษกับพวกแล้วสิหย่องเต็มที่เนาะ
เออ
สองคืนหรือเป็นหยังอ๋อ
คือเฮาได้ คือเฮาได้
บ่ใจสำมึงนะสิเอ้ย
เฮาซื้อกับกลัว ไปแต่ไปตะลุก
เก็บปลาเสียก่อน
มึงเป็นใคร หึ
เกี่ยวอะไรปลาใส่ เกี่ยวกับป้าเตียงนี่ ปลาใส่
ผู้ได้ผู้ได้ผู้ได้เป็นน้อง แม่น ผู้เทียง
ยอม
แต่เอื้อย
ยอมนะสร้างน้อยเอ้ย
ได้ยินว่าแต่เอื้อยมันจะกันอายุมันยังกันอายุน้อยกว่าน้องอยู่
อีจอยมานั่งเพีย
มาจอยมานั่งพี่มา
มึงเก่งเลยเนาะจอยเนาะ
เรียน เรียนคุณดูหัวตาไปหา
เก่งอะไร
เอากระปุ่นมาสิ
น้ำกระปุ้นแล้วแล้วเฮ้ย เขาจะไปขั้นคอมึงเลยเนาะเขาหิวนั่น
โอ้ยก็พักผ่อน ก็จังกินมาจัง
นี่หน่อยติดคอเลยเนาะ
เออ
ติดคอเป็นเหตุอีก
ต่างผักซะก่อนเด้อ อามาเฮ้ยมังโมนะเฮ้ย โอ้ยสีผมซอจ่อยนี่เนาะ
แล้วใช้อีจ่อยนะเฮ้ย ผมมันยาวนะเฮ้ย
จอยแม่กูอยู่ไซด้วยนี่ จอย แม่กูอยู่ไซ อีแม่ โอ้ยไปฮีเคียวทางไหนเด้
น้องก็มา
อืม
บ่มี
ค่ะสาวจอยนะคะ ค่ะ น้องสี หัวร้านเคย สตาร์ทโหลดแล้วบันนี้ไส้แดกร้านเคยมึง บ่อยู่บ้านนี้ร้านเคยมึงเอียมึงหายกันกับผัวบ่ ฮะ ไปถามผัวบ่ว่าสิเลือกเมียน้อยหรือเมียใหญ่ พีดกันบ้านนี่ผัวหนีบ่เอาจากเมีย <laughs> อีแม่สอน แม่
อีแม่น่ะจะย่างมาหาผัว
บ่แล้วควบคุมกับว่าขั้วเด้อ
โอ้ยอยากอวดข้างนอกว่าตัวเองมีผัวเด็กน้อยอ่ะ
ก็บ่ได้อวนแล้วว่าสิไปเบิ่งกันนับกับ
อืม ว่าตัวเองงามคักเนาะ
อืมบาดนี้
โอ้งามแฮง
ว่าตัวเองที่หนึ่งพี่น้อง ข่าวบักลายหนึ่งว่าสิเบิดมื้อเนาะ บ่ได้ก็เลยก็เลย
โอ้ยเขายืน
ยืนกับ
มันเกี่ยวปวดปวดไปแล้ว
กะจี้จอจออยู่ได้
อืม เป็นน้ำอีแม่มากกับผัวนะแม่
นั่นแหละจะว่ายังไปในใส่กันไปหน้าเจ๊ดำว่าสิ
โดย
ว่าสิเบิดมื้อก็บ่เบิดมื้อ
มึงดูน้องกนต้นนะ
เลย
น้องกนต้นส่งขาดากนะลูก
อ่ะเขาโทรหามันคือมาหับเสมอนะ
แม่เอามังโมมาด้วยแม่ ใส่อีแม่ก่อนดินะแม่ พี่น้องป้องปาย อืม ในมาดูซูสองดาราดัง สาวจ่อยกับน้องโพสีประชันกัน
มึง
<coughs> มันจักสารอะไรในร่างกายของมึงนะบอ เอาแต่สารเข้าร่างกาย พี่น้องป้องปายกสิดิ
ผมมาอย่างได
พี่น้อ้งที่เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
มันอยู่มันว่านะมันว่านั่นมัน บุ่มบ่มาบอกมันก็บ่มามันก็บ่แล้วแล้ว
เดี๋ยวเราเขาสิได้จัดอีก ขอบใจเด้อแม่ ขอบใจเด้อ
สีขึ้นเทิงสี
ฮะ
เป็นสี
ทะเบียน
เป็นสีผาย
แกงไก่แกงไก่
แกงไก่ซับมีแต่หมักหุ่งสูหมักผัก แกงหมักผัก มาแม่ มาหาล้างมือเร็วๆ ไปล้างเด้อมือสุดนะเด้อ ไปหาล้างมือ สะจ่อยสีผม ล่าสุดพี่น้องป้องปาย แม่ ลูกเราว่าโอ้สงสารเขาได้ว่าได้เกี่ยวเครื่องมือเนาะได้ร้อยเดียวตั้งใจว่าสิมาอัน อัน เอาสองร้อยลูกว่าไปเกี่ยวเขาหน้ากูจะสู้คันอยากได้สองร้อยลูกพอลืมไปว่าวันศีล
เออวันนี้ก็ไปเฮ็ดได้เอาเองอ่ะ
กับอีกอย่างมันก็ยังเคี้ยวอยู่หั่นเดะ ก็เลยโอ้
ไปใช้ตรง
สงสารก็เลยแต่สงสารคันข่าวเฮาลายกับใครอยู่เนาะแม่ คันเฮายังบ่ทันเกี่ยว อ๋อ มึงแน่ มึงเห็นอยู่กูนั่งในนี่นะ
เห็น
มึงเห็นเยอะ
กูจะลวกมึงไง
เชี่ยนี่
น้ำยากะทิไก่บ้านตีนเน้นๆนั่นนี่ หมอใหญ่ยังครึ่งหมอ
สาวงามมาในมงด้วยพี่น้องจ้าโสดจ้าลูกติด
เอาขึ้นอยู่เฮือนเบิดบ่นี่
สาวก็งามสำแม่
ไก่กับไก่ดำได้ไก่กระดูกดำบน
ก็ยันแม่
เนี่ยกระดูกมันยังดำ
เออเอฟซีก็ได้
เอามา sample ก่อนสิ มา sample ก่อน
หาเบิดก่อนนี่แหละ
มันจะได้ลูกชิ้นลายไว้มึงตักให้ ตักกำลังมึงบ่ได้ลูกชิ้นเดี๋ยวสิบอก
เวลานั้นบอก
มึงอย่าว่าดูลายน้ำลายมึงสิพงลงใส่ แต่หนาวมึง
เอาถ้วยใหญ่สิ เอาพิเศษ
สร้างจะเอาไป แต่ว่าจัดเองเอาเองเด้อ
มึงอย่าโลอะไรสีจานเดียวสิเอาผู้เดียว
เรื่อยเด้อ
โพดโพ
ขึ้นนะ
มากินนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้องมากินนำกันเด้อ
ไปเฮา
พิเศษเนาะ
บ่เอาเด้อลูกพี่
พิเศษลูก